องมาอยู่ที่ที่เดิมครับ กับสถานที่ ตั้งแผ่นปูนใหม่ของเฮียปอนครับ วันนี้สถานที่ตั้งนะครับอยู่ที่บ้านพระเจ้าตำบลพระเจ้าอำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้เพื่อบริการลูกค้านะครับที่อยู่ใกล้ๆหรือไกลๆนะครับ ถ้า มี งานแบบ อยากใช้คอนกรีตผสมเสร็จนะครับ ก็ มาใช้บริการที่นี่ได้เลยนะครับ ตอนนี้กำลัง นำทีมบดอัดนะครับ เข้ามา ปรับ หน้าดินนะครับ แล้วก็ มีการเสริมดินนะครับ เสริมดิน ให้สูงเท่ากับทางลาดยาง สายหลักนะครับ หลอมซิ่ง หลอมซิ่งดินด่วนครับ เจ้าเขาตัวแรงครับ สีหวานหวานหวานแหวว ดินเป็นดิน บ้านทางบ้านเขาเจ้าเอิ้นว่าดินขี้มอดนะครับ ก็คือดินปนทรายนะครับอันนี้เป็นดินแบบมุนๆนะครับ ละเอียดละเอียดครับ ใส่แบบพอดีพอดีครับ เฮ็ดไปนำจ่ายตัวไปพร้อม นี่ รถดำสีงามครับ สีน้ำเงิน โคตรสวยครับ บ่อดินก็อยู่ไกลๆนะครับ นี่อยู่ตรงกับรถบดนี่ครับ แล่นไหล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 นี่ครับ ตอนนี้เป็น กระบวนการ ที่แบบ ปรับหน้าดินครับ โอเค วันนี้นำมาฝากเพียงเท่านี้ครับ